สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องของแม่หมอ Toeyly นะคะ วันนี้ก็เจอกันในคลิปแบบ Pick a Deck นะคะนี่นะ แม่หมอก็มาพร้อมกับไพ่3สำรับอีกแล้วจะเช่นเดิมนะคะ ในหัวข้อที่ว่าเรื่องระหว่างคุณและเขานะคะ ในความคิดในความรู้สึกของเขาเนี่ยเรื่องที่เกิดขึ้นระหว่างคุณกับเขามันคืออะไรมาเราจะไปเช็คกันวันนี้นะคะ ก็เหมือนเดิมนะ ให้ทุกคนเลือกไพ่ที่คิดว่า ดึงดูดสายตาและชอบมากที่สุดได้เลย จะเริ่มตั้งแต่ทางซ้ายมือนะคะ เป็นสำรับที่1สำรับที่2และสำรับที่3นะคะ อ่ะ โอเค มาถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันทีละสำรับเลยจ้ะแม่หมอจะไปแล้วนะอ่ะ มาคนที่เลือกสำรับแรกนะจ๊ะสำรับนี้นะ ไป เรื่องที่เกิดขึ้นระหว่างคุณและเขานะคะ ในความรู้สึกของเขามันคืออะไร มาเริ่มเลยขอ5ใบจ้ะ ในความรู้สึกของเขานะคะ เรื่องระหว่างคุณและเขามันคืออะไร ใบแรกนะคะ10ไม้ ใบที่2 1ดาบ The Magician นะคะ โอ้มันวิเศษมากจริงๆ เขาเชื่อว่าคุณและเขานะคะมีดวงชะตาต่อกันที่ทำให้มาเจอกัน การได้เจอคุณนะคะ มันทำให้เซอร์ไพรส์มันทำให้วิเศษมากๆเลยอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นนะในความคิดของเขาว่าเรื่องระหว่างคุณและเขามันพิเศษว่ามันเป็นมากกว่าแค่คนที่รู้จักกันมากกว่า แค่เพื่อนพี่น้องอะไรกันเงี้ยแต่มันรู้สึกยิ่งกว่านั้นนะมันทำให้เขาตื่นเต้น มันทำให้เขามี passion มันทำให้เขาแบบว่ากระตุ้นนะกระตุ้นจิตใจเขาได้ตลอดเวลาในเรื่องคุณอะไรเงี้ยคุณทำให้เขาตื่นเต้นทำให้เขาแบบ มีเหมือนมีผลเนาะมีอิทธิพลต่อจิตใจเขาอะไรแบบเนี้ยมากๆเลย ให้เขารู้ถึงความพยายาม ในความรักกับพยายามในความสัมพันธ์ครั้งเนี้ยมันคืออะไรความมั่นคงทางความรักมันคืออะไรอย่างเงี้ยเหมือนสอนเขาให้เขาเรียนรู้อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งแม่หมอมีความรู้สึกว่าคุณอาจจะไม่ง่าย <laughs> คุณอาจจะไม่ง่าย คือ เขาอาจจะต้องพยายามในการที่เข้าถึงคุณเนาะในการที่จะทำความรู้จักกับคุณอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันทำให้เขาแบบว่า แบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเหมือนตื่นเต้นคุณทำให้เขาเหมือนว่าคือที่ผ่านมาตัวของคนคนนี้อาจจะไม่เคยเจอคนแบบคุณเนาะอาจจะแบบว่าคือ ก่อนหน้านั้นจีบใครแป๊บเดียวก็ติดอะไรอย่างเงี้ยจีบจะเจอแต่คนที่แบบว่าไม่ได้จีบยากอะไรเงี้ยพอมาเจอคุณแล้วรู้สึกว่าโอ้โหคุณนี่แบบว่าทำให้เขาแบบทุกอย่างอะหลากหลายอารมณ์เลยอะไรอย่างเงี้ย ทั้งตื่นเต้นทั้งแบบหน้าเขาเรียกว่าสนุกตื่นเต้น น่าค้นหาอะไรอย่างเงี้ยความพยายามอะไรอย่างเงี้ยใดๆก็ตามแต่นั่นแหละค่ะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นระหว่างคุณและเขามันทำให้เขารู้สึกพิเศษโนพิเศษแล้วก็หลากหลายอารมณ์อย่างที่บอกแล้วก็เซอร์ไพรส์สุดๆเลยในการที่เขานะคะได้เจอคุณนั่นเองค่ะ และนี่นะคะก็คือคำตอบของคุณนะคะชาว random เอ้ไม่ใช่ random นะคะชาวสำรับนี้จ้า ใครอยากดูดวงส่วนตัวอยากถามอะไรเพิ่มเติมก็ทักมาได้นะคะตามช่องทางที่แม่หมอขึ้นไว้ให้ตรงนี้ได้เลยเหมือนเดิมนะโอเคเราไว้มาพูดมาคุยกันจ้าแม่หมอจะไปต่อกับคนที่เลือกกองที่2นะคะคนที่เลือกสำรับที่2นะ มาสำรับนี้นะจ๊ะ มาดูกัน ขอ5ใบจ้ะ ในความรู้สึกของเขานะคะการที่ได้เจอคุณนะเรื่องระหว่างคุณและเขามันคืออะไร ใบแรกนะคะ The อะไรอะ The Hierophant The Hierophant The Devil ว่าเขาหลงเสน่ห์คุณ โอเค The World คุณเป็นโลกทั้งใบของเขา การที่ได้เจอคุณแม่หมอว่าชาวสำรับนี้นะคะคุณอาจเป็นคู่เก่าๆนะที่ได้กลับมาพบมาเจอกันใหม่อีกครั้งหนึ่ง เพราะว่ามีดวงชะตาต่อกันถ้าไม่ใช่ ในปัจจุบันก็น่าจะเป็นในอดีตเนาะดูคู่เก่าๆในอดีตอะไรอย่างเงี้ยที่แบบตามติดมาตามมาเจอกันอะไรแบบนี้นะคะก็เป็นได้ เรื่องระหว่างคุณและเขาอ่ะมันพิเศษมากกว่านั้น คือแม่หมอมีความรู้สึกว่าเริ่มแรกอะที่คุณสานสัมพันธ์กันอะมันอาจจะไม่ได้จริงจังด้วยซ้ำบางคนอาจจะเป็น FWB ใช่ไหมเขาเรียก FWB ใช่ไหมความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนอะไรอย่างเงี้ย นั่นแหละบางคนอาจจะเป็นแบบนี้ด้วยซ้ำคบกันเล่นๆมีเซ็กส์มี18บวกอะไรกันเล่นๆอะไรอย่างเงี้ยโดยที่ไม่ได้คิดจะจริงจังอะไรแต่แรกเขาเรียกว่า เหมือนกับแบบว่าอะไรนะภาษาอังกฤษอ่ะเขาเรียกว่าอะไร one night stand อะไรอย่างเงี้ยเหรอนั่นแหละ บางคนเป็นแบบนี้ด้วยซ้ำ แต่ทีเนี้ยมันพิเศษมากกว่านั้นหลังจากที่มีอะไรกันจบแล้วอ่ะเขาคนนี้ก็เหมือนแบบว่าหลงเสน่ห์คุณมากๆแล้วอยากมีแค่กับคุณแล้วอยากมีคุณต่อไปเรื่อยๆยาวๆยาวเพราะฉะนั้นถ้าสำหรับคุณสำหรับเขาแล้วนะคะคุณพิเศษมากกว่านั้นนะคุณไม่ได้เป็นแค่แบบว่า one night stand นะคะคุณแบบเป็นมากกว่านั้นจริงๆหรือถ้าบางคนยังไม่เคยมีอะไรกันเลยอะไรเงี้ยเนาะแล้วได้แบบกลับมาเจอกับคนคนนี้ใหม่อะไรเนี่ยเขาก็ค่อนข้างหลงเสน่ห์คุณเนาะถ้ายังไม่ได้มีอะไรกันเลยเขาก็ค่อนข้างหลงเสน่ห์คุณ แล้วมันไม่ใช่แค่ความรู้สึกแบบว่าผิวเผินอะมันมีอะไรมากกว่านั้นนะมากกว่าการแค่หลงเสน่ห์อะไรเงี้ย คือมันทำให้มันคุณคือโลกของเขาคุณคือสิ่งที่แบบว่าทำให้เขาทั้งสุขทั้งทุกข์ เวลาที่เขามีปัญหาอะไรเขาก็จะนึกถึงคุณพอเห็นหน้าคุณพอได้คุยกับคุณโอเคเขามีความสุขอ่ะเพราะฉะนั้นคุณเปรียบเสมือนแบบโลกทั้งใบอะไรอย่างเงี้ยของเขาว่ามากกว่านั้นนะคะเป็นมากกว่านั้นเป็นมากกว่าเพื่อนเป็นมากกว่าแบบแล้วเขาอยากจะแบบวนเวียนกับคุณแบบนี้ต่อไปตลอดเรื่อยๆเนี่ยแหละค่ะและนี่นะคะก็คือ คำตอบของคุณนะคะชาวสำรับนี้จ้า อ่ะโอเคใครอยากดูดวงส่วนตัวอยากถามอะไรเพิ่มเติมนะคะหรือ ไม่มั่นใจว่าเรื่องนี้เป็นของเราก็สามารถทักมาดูดวงส่วนตัวกันได้นะจ๊ะตามช่องทางที่แม่หมอขึ้นไว้ให้ตรงนี้ได้เลยเหมือนเดิมนะเราไว้มาพูดมาคุยกันจ้า อ่ะโอเคไปต่อเลยนะคะสำหรับคนที่เลือกสำรับที่3นะคะนี่นะสำรับนี้นะไปดูกัน เรื่องระหว่างคุณและเขานะคะมัน ในความรู้สึกของเขามันคืออะไร มาแม่หมอขอ5ใบจ้ะ ในความรู้สึกของเขาเรื่องระหว่างคุณและเขานะคะมันคืออะไร อ่ะใบแรกนะคะอัศวินดาบ1ดาบว้าว โอเคคือจะบอกว่าคนคนนี้ที่ผ่านมาอาจมีตัวเลือกเยอะเนาะหรือมีคนมาให้เขาเลือกเยอะแต่พอเจอคุณอ่ะคุณคือคนที่ค่อนข้างตรงสเปคเขาค่อนข้างพิเศษกว่าใครหลายๆคนที่เขาเคยเจอมาแล้วเขาอ่ะคุณทำให้เขาตื่นเต้นนะคุณทำให้เขารู้สึกแบบว่า อยากลุยว่ะอยากสู้ในการที่จะสานสัมพันธ์กับคนเนี้ยอยากแบบแม้มันจะยากแค่ไหนก็ตามแต่แบบว่าฉัน แบบฉันอยากได้เธอมาอะไรเงี้ยฉันอยากแบบว่า สานสัมพันธ์กับเธออะไรอย่างเงี้ย แม่หมอว่าคนสำรับเนี่ยก็ยากมันก็คล้ายๆกับคนสำรับแรกนะคะคุณอาจจะแบบว่าไม่ใช่คนที่เข้าถึงง่ายอาจจะมีกำแพงไม่ได้เปิดให้เขาเข้าถึงอะไรแบบนี้ได้ง่ายแล้วแม่หมอมีความรู้สึกว่าเขาจะพยายามเขาจะไม่ยอมแพ้เขาจะสู้สู้สุดๆเพื่อที่จะทำลายกำแพงของคุณอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเรื่องระหว่างคุณและเขาที่เกิดขึ้นนะมันคืออะไรมันคือความพิเศษเนาะในความรู้สึกของเขามันคือความพิเศษมันคือแบบว่า มันคือการแบบ มันยิ่งกว่า เขาเรียกว่าอะไรมัน มันยิ่งกว่าถ้าเขาเอาชนะใจคุณได้ มันยิ่งกว่าที่เขาชนะอีกนึกออกว่าเข้าใจไหมมันเป็นอารมณ์ที่แบบว่ายิ่งถ้าฉันสามารถแบบว่าเอาชนะใจเธอได้ผลที่ได้มามันยิ่งกว่าชนะซะอีกอะไรอย่างเงี้ยมันแบบโอ้มันพิเศษมันวิเศษมากอะไรอย่างเงี้ยจริงๆคุณคือคนที่เขาอยากช่วยเหลือ คือคนที่เขาเนี่ยนะคะอยากที่จะเดินร่วมทางไปไหนต่อไหนด้วยกันตลอดตลอดเลยอยากร่วมทุกข์ร่วมสุขอะไรไปกับคุณน่ะเพราะฉะนั้นน่ะ สิ่งที่แบบเกิดขึ้นระหว่างคุณแล้วเขามันพิเศษมันพิเศษมากกว่านั้นจริงๆในแม่หมอว่าอีกเหตุผลหนึ่งที่คุณอาจจะยังไม่ได้แบบว่าเปิดใจให้เขาอะไรเงี้ยคือหนึ่งคุณอาจจะยังไม่พร้อมในด้านของความรักสองคือชีวิตคุณมันอาจยังมีอะไรวุ่นวายเนาะไม่ลงตัวไม่อะไรแล้วคุณแบบเหมือนไม่อยากที่จะดึงเขาเข้ามาลำบากดึงเขาเข้ามาอยู่ด้วยอะไรเงี้ยแต่คือขอให้รู้ไว้เลยว่าคนคนนี้เขาพร้อมลุยพร้อมสู้ไปกับคุณอะไรอย่างเงี้ยแน่นอนจ้ะ และนี่นะคะก็คือคำตอบของคุณนะคะชาวสำรับนี้นั่นเองจ้า เป็นยังไงกันบ้างนะคะคอมเมนต์เล่าสู่กันฟังได้ใครอยากดูดวงส่วนตัวก็ทักมาได้นะคะตามช่องทางที่แม่หมอขึ้นไว้ให้ตรงนี้ได้เลยจ้าเราไว้มาพูดมาคุยกันหลังไมค์ได้ค่ะ โอเคสำหรับวันนี้หัวข้อของเราในวันนี้ก็มีแต่เพียงเท่านี้นะคะแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าหัวข้อหน้าค่ะสวัสดีจ้าบ๊ายบาย